皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นวันแม่เนาะก็ขอให้คุณแม่ทุกคนนะคะมีความสุขเนาะแล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่สุก็เลย นำไวยากรณ์เนาะหรือว่าบุงโปในระดับ N4 มาเนาะนานินานิยะซุยนั่นเองนะคะยะซุยตัวนี้นะคะหลักการเลยเนาะก็คือถ้าน้องๆเนี่ยอยากจะใช้แบบว่า การกระทำเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่าย หรือว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่าย อย่างเช่นนะคะคำว่าเราอยากจะบอกว่าเอ้ยอาหารเนี่ยมันกินง่ายนะ เราก็แค่ หลักการเนาะ เดี๋ยวมาดูอีกหน้าหนึ่งละกัน นานินานิ นานินานิยะซุย นะคะยะซุยเดสเนาะถ้าพูดกันเองเลยก็คือไม่ต้องใส่เด็ดเท่านั้นเองนะคะไม่ต้องใส่ตัวนี้เนาะ ยาซุยตัวนี้นะคะก็จะเป็นเหมือน adjective อิก็คือคำคุณศัพท์อินั่นเองนะคะ การผันทุกอย่างเหมือนกันเลยยาซุยเดสยาซุคุไนเดสยาซุคัตตาเดสยาซุคุนาคัตตาเดสก็คือการผันเนี่ยเหมือนคำคุณศัพท์อิเลยนะคะ แล้วก็วิธีการเนาะก็แค่ น้องๆเนี่ยคำกริยารูปมัดเนาะ คำกริยารูปมัดเนี่ยก็ให้ตัดมัดน่ะทิ้งแล้วก็เติมด้วย ยาซุยเท่านั้นเอง นะคะยาซุย จะลงท้ายด้วยเดสก็ได้เนาะ นะคะแต่ถ้าผันเป็นรูปเตะก็ยาซุคุเตะ นะคะนี่เนาะอันนี้แถมให้ ยาซุคุเตะ นะคะถ้าผันเป็นรูปเตะเนาะ โอเคหลักการง่ายๆแค่ มีเท่านี้เนาะก็คือแค่ คำกริยาเนี่ยตัดมัดท้ายคำทิ้งแล้วก็เติมยาซุยเดสเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ที่ถ้าสมมุติเราจะบอกว่า อาหารเนี่ย นะคะกินง่ายเราก็แค่บอกว่าโคโนเรียวดีว่าทาเบยาซุยเดส เท่านั้นเอง นะคะก็จะบอกว่าอาหารเนี่ยกินง่ายหรือว่า เราจะแต่งประโยคอะไรก็ได้ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าหรือว่าโทรศัพท์เนี่ย ใช้ง่ายแบบว่า มันใช้ได้ง่ายหรือว่าคล่องอะไรเงี้ยเราก็แค่บอกว่าโคโนเด้งว่า สึกายาซุยเดสเท่านั้นเองสึไกมัสใช่ไหมคะตัดมัสทิ้งเติมยาซุยเดสเท่านั้นเองเนาะโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ คำว่า asobimasu เนี่ย asobimasu เนี่ยก็จะแปลว่าเล่นใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยถ้าเราจะบอกว่าเกมเนี้ยมันเล่นได้ง่ายนะ มันเล่นง่ายนะ เราก็แค่ตัดมัสทิ้งเติมยะซุยเดสเท่านั้นเอง ก็จะเป็น อาโซบิยาซุยนะคะ ก็คือเล่นได้ง่ายเนาะ ถ้าเป็นคำสุภาพก็แค่ใส่เดส แต่ถ้าเป็นกันเองก็แค่ไม่ใส่เดสเท่านั้นเองนะคะ โอเค มาดูข้อต่อไปเนาะ ซุมิมัสนะคะ ก็คือการอาศัยอยู่ แต่ถ้าเราบอกว่า เอ้ย เมืองนี้มันน่าอยู่นะคะ ก็คือ ซุมิยาซุยนั่นเองนะคะ น่าอยู่ ต่อไปกินง่าย ทาเบมัส ก็เปลี่ยนมาเป็น ทาเบยาซุย กินง่ายนะคะ โนมิมัส โนมิยาซุย ดื่มง่ายนะคะ ถ้าน้องๆนะคะ ยังไม่คล่องเนาะ ก็จะมีคำอ่านภาษาไทยอยู่เนาะ คำอ่านตัวนี้เนาะ ภาษาไทยแล้วก็คำอ่านที่เป็นโรมาจินะคะ ต่อไป โยโกเรยาซุยนะคะ ที่แปลว่าเปื้อนง่ายเนาะ โยโกเรมัส ก็แปลว่าเปื้อน เปื้อนง่ายก็โยโกเรยาซุย เปื้อนง่ายนะคะ ต่อไปเข้าใจง่ายนะคะ แบบเข้าใจง่าย ก็แค่ตัดมัดทิ้งเติม วากาลิยาซุยนะคะ วากาลิมัส วากาลิยาซุยนะคะ เข้าใจง่าย เขียนง่าย คาคิยาซุยนะคะ เขียนง่ายเนาะ ต่อไปก็ สึกายาซุยนะคะ ใช้ง่าย โยมิยาซุย อ่านง่าย คาวาคิยาซุย แห้งง่าย คิยาซุย สวมง่าย ใส่ง่าย โอโบยาซุย จำง่าย ขียาซุย มาได้ง่ายนะคะ โอเค หลักการนะคะ ก็ใช้ง่ายๆเนาะ ก็จะเป็นไวยากรณ์ที่ค่อนข้างที่จะใช้ง่ายเลยนะคะ ยังไงก็ลองไปแต่งประโยคง่ายๆกันเนาะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ โซเดเดวะ มาตาเน บ๊ายบาย